โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมช่อง ISU ก็จะมาสอนการตีบวก7อ32นะครับ หรือไม่ก็การตีแบบงบประหยัดทำยังไง ZGOTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGOTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGOTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะเพราะว่า จะมาอธิบายแบบละเอียดยิบเลยว่าแบบว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วได้อะไรทำไมถึงต้องใช้อันนี้ใช้อันนี้ทำไม แล้วมันทำไมใช้อันนี้ไม่ได้หรอหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนเข้าใจว่าแบบว่าบางทีเราแบบว่า เราก็แบบนั่งดูเขาตีใช่ป่ะแต่เราก็งงว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้อันนี้วะ <laughs> ทำไมไม่ใช้อันนี้วะทำไมต้องใช้อันนี้ทำไมไม่ใช้อันนี้เข้าใจว่าเออนั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่า การตีบวกของ Zone4 เนี่ยอะแต่ผมต้องบอกก่อนนะที่ผมจะสอนตอนนี้คือ เฉพาะ patch นี้นะ patch ตอนณปัจจุบันนะครับวันที่ผมอัพคลิปก็คือวันที่7นะวันที่7คือมันจะแบบว่ามันยังไม่มีใบแบบว่า legend ใบ untouch อะไรอย่างงี้เข้ามานะ คือสูตรตอนนี้ก็จะเป็นสูตรเฉพาะตอนนี้นะครับ ถ้าใครมาดูหลังจากนี้ก็คงอาจจะไม่ใช่แล้วนะ ตอนนี้ที่ดีที่สุดก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค มาผมจะเข้าไปให้ดู <coughs> คือใบบวกมันจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ Rare Attack Unique Danger High Up นะครับผม High Attack Middle นี่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่ต้องสนใจมาก แล้วก็ Low แล้วก็ Broken นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ จะเป็น Unlucky Defense นะครับผม อันนี้คือเอาตัวเอาไว้ตีรถนะ ใบนี้คือเอาไว้ตีรถเลยใบสำคัญมาก แต่มันไม่แพงครับทุกคน มันประมาณ 5,000 8,000 อะไรเงี้ย คือแบบซื้อได้ถูกๆอะแต่ว่าสร้างความชิบหายเยอะแยะ โอเคครับ วิธีแรกจะเป็นการตี All Attack 32 นะครับผม วิธีนี้ไม่ยากครับ แต่ใช้เงินเยอะเฉยๆ ถ้าคุณจะตี All 32นะสมมตินะ สมมตินะผมจะขึ้นตารางโชว์ให้ดูนะ คุณก็ซัดไป High Up บวก1อันนี้ไม่ต้องสนใจนี่ของผมนะไอ้เชี่ยเดี๋ยวผม แต่ที่ดูไม่ได้มันไม่ไหวว่าเงินไม่พอ เอาเป็นว่าดูตามที่ผมทำแล้วกัน สมมติว่าเนี่ยคุณมีไอเทม1ชิ้นใช่ไหมคุณจะตีอ32นะเนี่ย1ชิ้นบวก0มาเลย บวก1คุณใช้ high up ขึ้น มันจะบวกขึ้นมา2นะครับผม โอเคพอบวกปุ๊บโอเค สมมติว่าบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ใช้ unit ยาวเลยนะครับ4ใบถึงบวก5แบบว่าใช้ยาวเลยถึงบวก5นะครับผมก็จะเป็นอทั้งหมด20แล้วก็จะได้อบวก5อ20มานะครับผมแล้วเราก็ใช้ใบ rare ขึ้นบวก7นะครับผมใบ rare คือใบไหนใบนี้ แล้วก็ดูตามตารางที่ผมขึ้นโชว์ได้เลยครับ ถ้าบวกอ32นะ จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ยากครับอ32มันไม่ยากอยู่แล้วขอแค่มีงบแค่นั้นเอง คือมันเปลืองงบเว้ยมันไม่ใช่มันตียากอะไรเลยมันเปลืองงบเฉยๆครับ แต่ถ้าใครโชคร้ายตีขึ้นบวก7อ่ะไม่ติดเนี่ยอาจจะแบบเปลืองเยอะหน่อยนะก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วย ส่วนถามว่าพี่ครับถ้าใช้สูตรนี้เนี่ยตีรถได้เหมือนกันไหม ได้นะ ถ้าคุณมีเงินเยอะมากพอถ้าคุณกำลังทรัพย์เยอะพอถึงบวก5ใช่ปะพอคุณตีถึงอันเนี้ยใช้ unit ตีขึ้นถึงบวก5ใช่ปะคุณจะไม่ต้องบวก7เว้ยคุณลดไปบวก3หรือลดไปบวก2ก่อนก็ได้ลดทำยังไง ตีลดทำยังไงโอเค สมมติว่าคุณบวก5แล้วเนี่ยคุณใช้ unit มาจนขึ้นบวก5อ20แล้วสมมติว่าอ20เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็อ้าวผมไม่ได้ซื้อใบรถมาหรอวะ ซื้อก่อนอา lucky ซื้อให้ดู ซื้อมา4อันเลย นี่ พอคุณบวก5อ20ใช่ไหมแล้วคุณอยากจะตีรถในสูตรนี้ก็คือ กด Unlucky Defense Score นะครับผม มันจะมีโอกาสสำเร็จ8%ถ้าใครติดนี่เฮี้ยมาก อมันจะเน่านะครับ ต้องตีรถอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าใครดวงซวยจะจัดเลยนะครับ ก็คือ 20%คือมันจะหายแตกหายไปเลยนะครับผม การตีรถมันอันตรายตรงที่ว่ามันไอเทมเราจะหายไปเลยนะครับผม ส่วนถ้าเราละโชคดี lucky เลยเนี่ยทั้งที่มันควรจะโชคดีอยู่แล้วนะเว้ย 80%อะแต่แม่งออกยากมากนะ 80% ผมบอกไว้ก่อน แล้วใช้ใบนี้ตีใช่ปะผมตีให้ดูเลยดีกว่ามา มันจะลงมาบวก3แต่ว่า all attack ผมจะเท่าเดิม อันนี้คือซวยนะครับ อันนี้คือผมซวยนะ ผมตีติดเนี่ย ต้องตีรถใหม่นะครับ 5% เป็นไปได้ยังไง โอเค เนี่ยพอถ้ามันลดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือ all attack เราจะเท่าเดิมนะ แต่ว่าตัวบวกของไอเทมเราเนี่ยมันจะลงมานะครับ สมมติว่าเรามีบวก5ใช่ปะ ลดไป1ทีก็เป็นบวก4ลดไป1ทีก็เป็นบวก3แล้วเราก็ใช้ unique ตีขึ้นไปใหม่ เราก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นเข้าใจปะ จากตอนแรก stat เราอ20ใช่ปะบวก5อ20เราลดไป2ทีเราก็ยัง20อยู่เหมือนเดิม จากเหลือบวก3แล้วเราก็ตีไปบวก5ใหม่เราก็จะได้บวก4แล้วก็บวก6ก็เป็น10เป็นอ30ทีแล้วเราค่อยขึ้นแลขึ้นแลแลใช้ใบแลขึ้นไปบวก7นะอ30บวก7อเป็นเท่าไหร่อ่ะอ42นะครับ ตามตารางที่ผมขึ้นเลยนะก็คือ ถ้าใช้แลเนี่ยขึ้นบวก7เนี่ยอจะเพิ่ม12 12 อ attack นะครับผมก็เป็นอ42นะถ้าเราลด2ที โอเค อันนี้คือคงน่าจะเข้าใจง่ายๆแล้วแหละ คือแบบบวก7อ32มันไม่ยากอยู่แล้วครับ มันก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปนี่คือสำหรับคนที่ จะบวกประหยัดนะครับ ตีรถแบบประหยัดเลย ผมซื้ออะไรมาตีรถแบบประหยัดดีวะ ซื้ออะไรสักชิ้นก่อน TOT เหรอ เงินเหลือ2.8 ล้านแล้วทุกคนเมื่อนะ เฮ้ยแต่เพิ่งทำคลิปอะไอ้เหี้ยคนมันไม่เข้าใจไอ้เหี้ย2.8 ล้านผมไม่เท่าไหร่หรอกผมหาใหม่ได้เว้ย เขาบอกว่าตีตัวจูนี่มันตีของจูนี่มันจะนั่นเว้ยมา เดี๋ยวใบครบยัง การตีรถนะครับผม ตีรถแบบงบประหยัดก็คือเรามีไอเทมบวก0อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บใบแรกนะครับผมบวก1เนี่ย คุณจะใช้ broken หรือจะใช้ roll ก็ได้เท่ากัน เท่ากันในที่นี้หมายถึงว่ามันบวก1เท่ากันนะครับ ดูตามตารางที่ผมโชว์ได้เลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาลุ้นว่ามันจะ unchange ก็คือใช้ roll ไว้ก็ได้ครับ ราคามันไม่ต่างกันมากนะ ตอนนี้ผมจะใช้ roll นะ โอเค 100%มันติดอยู่แล้วครับบวก100%แน่ๆเรียบร้อยครับ พอเป็นบวก2เนี่ยก็เช่นกันครับ จะใช้ broken หรือ roll ก็ได้ได้หมดเลย แต่ผมนิยมใช้ roll นะ ผมขี้เกียจรอมัน unchange ไงเดี๋ยว broken มาเท่าไหร่60นะ roll มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก15%ราคาไม่ต่างกันมากด้วย ไปเป็นบวก2นะครับผมบวก2 all attack 2นะ <coughs> อันนี้ <laughs> คือผมโชคร้ายนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือดวงเหี้ยมากๆเลยครับผมเนี่ยคนดูแม่งแบบไม่กล้าตีแล้วไอ้เหี้ยเห็นกูตีแล้วแบบบวก2ยังลดยังมาแตกอะ แบบไอ้ช่องไอ้สู่มันสอนเหี้ยอะไรเดี๋ยวบวก2ยังแตก พระเจ้า 75% มึงบ้าเปล่าหรอ โอเคครับพอเราบวก2ปุ๊บอันนี้แหละบวก3บวก4เนี่ยเราต้องจำนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเราจะบวกผิดได้นะ บวก3เราจะใช้ High Up นะครับผมคำถามคือทำไมต้องเป็น High Up ครับพี่ใช้ใบอื่นไม่ได้หรอผมใช้ low ตีขึ้นต่อไม่ได้หรอพี่อะไรเงี้ยคำตอบคือได้ครับแต่ว่าที่เขาไม่ทำกันก็เพราะว่ามันบวกแค่1ไงถ้าเราใช้ low ตีขึ้นต่อมันบวกแค่1แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันน้อยด้วยส่วนถ้าคุณใช้ High Up เนี่ยมันบวก2เห็นไหม แล้วก็โอกาสติดเดี๋ยว 70% นะครับผมคือ High Up เอาไว้ใช้บวก3นะจำไว้เลยพอบวกจะบวก3ปุ๊บใช้ใบ High Up สีม่วงนะ โอเคไปเลย อันนี้คือดวงเฮี้ยนะครับผมแล้วทำไมกู ถ่ายคลิปแล้วดวงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ง่ายนะครับการตีรถเนี่ยมันบอกผมบอกกันเลยว่าเวลามีคนเอา เฮ้ย <laughs> อะไรวะเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ทุกคนผมต้องตีรถแล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นออนเน่า โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะกู โอเคเอาใหม่เอาใหม่เราจะขึ้นไปบวก2บวก3ใหม่นะครับ โอเคมาบวก3ใช้ High Up นะครับผมบวกขึ้นมาอีก2ก็จะเป็น stat all stat 4นะ ไม่ติดเย็ดแม่ 70% จริงหรือเปล่าวะ แต่ทุกคนสงสัยผมไหม 70% ผมลดไปทีหนึ่งแล้วก็ผม uncheck ไปทีหนึ่ง ทุกคนว่าไงอะ ทุกคนว่าไงอะ ไอ้เหี้ย อ่ะแน่จริงมึงลด ไปเลย จบเหี้ย ติดสักทีนะครับผมบวก3นะจะเป็น all attack 4นะจริงๆอ่ะทุกคนจะไม่มี-1เหมือนผมนะอันนี้คือผมเมื่อกี้ผมมันดวงเหี้ยจริงๆเองอ่ะซึ่งสถานการณ์จริงอาจจะไม่ค่อยมีหรอกก็จะเป็นบวก3 all attack 4นะ ต่อไปปุ๊บพอคุณจะขึ้นบวก4ใช้ high แดงนะครับผม <coughs> ทำไมถึงใช้ high แดงมันเป็นใบที่บวก attack ในบวก4ได้เยอะที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับผมถ้าคุณใช้ unit ใบ unit ใบแดงเนี่ยใบนี้ มันจะบวก4เลยนะแต่ว่าความแพงของมันเนี่ย5เท่า6เท่าของใบ high แดงเลยนะครับผมแต่ว่ามันห่างกันแค่1เองอะเข้าใจปะเขาเลยถือว่าเป็นงบประหยัดไง high แดงงบประหยัดนะครับผม มันต่างกันแค่1ส่วนถ้าใครแบบว่าผมไม่อยากลดบ่อยๆอะผมอยากลดไม่แค่ไม่กี่ทีอะแต่อยากได้ออสวยๆอะและมีงบนิดนึงก็ใช้ unique ขึ้นได้ไม่เสียหายแต่ถ้าใช้แบบว่าประหยัดจริงๆก็ใช้ high แดงนะครับผมมันบวก3นะ โอกาสติด 50% นะครับแต่ส่วนอันนี้บวก4เนี่ยมันมีความพิเศษหน่อยนะครับ high แดงเนี่ยคือถ้าคุณตีแล้วมันลดเนี่ย ไม่แย่นะครับถ้าคุณตีแล้วมันลดเนี่ย คุณจะได้ stat เพิ่มมาอีก1นะครับผมเวลาคุณบวกกลับมาที่เดิม งงไหม เพราะว่ามันจะลดลงไป 2ระดับนะครับผมเอ้ยลบลงไประดับหนึ่งก็จะเป็นบวก2แต่ว่า คุณเนี่ยจะได้ all attack เพิ่มมาอีก1นะครับถ้าคุณกลับมาบวก4เหมือนเดิมโอเคคือติดก็ได้ไม่ติดก็ดีไม่ติดอยู่ที่นี้คือต้องลดนะแต่ถ้า unchain ก็คือเปลืองเหมือนเดิมโอเค จัดไป โอเคติดนะครับผมเป็น all attack 7แล้วนะครับโอเคถึงวิธีการลดสุดหวาดเสียวของเรากันแล้วนะครับผมนี่คือที่มาของคำว่าตีลดนะครับผมขอซื้อใบ unlucky ก่อน ตีลดก็คือการที่เราใช้ใบ unlucky defense นะครับผม ที่มาของคำว่าตีลดเนี่ยคืออะไรบางคนที่แบบว่าเพิ่งเล่นหรือว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องตีบวกมากเนี่ยอาจจะงงนะตีลดคืออะไรวะไปตีรถจักรยานยนต์เหรอวะไม่ใช่เลยครับ ตีลดก็คือเราเอาใบ ที่จะบวก defense เนี่ยไม่ใช่ใบบวก attack นะใบบวกคือ unlucky defense score นะครับผม จะเป็นใบที่กากที่สุดของ defense นะคือมันโอกาสติดเนี่ย 8% คือมันเหมือนมันตีเพื่อให้ไม่ให้ติดเลยอะแต่โอกาสถูกทำลายเนี่ย 20% นะครับผมอัตราไอเทมล้มเหลว 80% คือเราต้องการให้มัน 80% นี้นะครับต้องการให้มันลงให้มันลดนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันลดเนี่ยเราก็จะติดลบ all defense -1นะถ้าเราตีลด1ทีใช่ปะแต่ all attack เราอะยังบวก7อยู่เหมือนเดิมเว้ยทุกคน โอเค get ปะพอเห็นภาพแล้วใช่ปะคือเราตีลดลงมาเนี่ย all attack เราไม่ลดลงมาด้วยนะครับผมมันลดเฉพาะ all defense นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้แคร์ all defense อะไรมากอยู่แล้วเราไปซื้อของที่แบบว่าบวก all defense เพิ่มเอาก็ได้นะเว้ยแต่ว่าเรามาบวก all attack ให้มันเยอะๆเอาในชิ้นเดียวไงเข้าใจปะ นั่นแหละครับผมคือการตีลดนะครับผมตีลดไปเรื่อยๆส่วนความยากของการตีลดเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนอกจากว่าถ้ามันออก 20% คือแตกแล้วก็หายไปเลย แค่นั้นแหละ <laughs> ความยากมันแค่ตรงนี้เลยว่าคุณใจถึงหรือเปล่าคุณสามารถกล้าลดได้กี่ทีอะแต่ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณกล้าลดได้กี่ทีอีก 20% มันแตกมันหายไปเลยอะของไอเทมที่คุณจะบวกอะ เต็มที่ก็2ทีนี่ก็เก่งแล้วเว้ยแบบใครกล้าลด2ทีนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะผมจะลดให้ดูนะว่าถ้าลดไป2ทีเนี่ยจะได้อเท่าไหร่ ไป ถ้ามันแตกหายไปก็คือก็นั่นแหละก็ตามมัน โอเคมันลดนะอย่างนี้คือมันแจ่มนะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือมันแจ่มแมวนะครับผมไปอีกทีนึง อย่างนี้คือมัน หายไปกับสายลม ก็คือแตกนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่แตกนะมันลดมาอีก2ทีก็เป็นบวก2ใช่ไหมคุณก็ทำเหมือนเดิมนะครับพอบวก2ปุ๊บคุณก็ใช้ใบ high up ขึ้นบวก3ใช้ high แดงขึ้นบวก4แล้วพอคุณพอใจใน status แล้วเนี่ย แล้วทีเนี้ยถ้าคุณแบบว่ายังไม่พอว่ะยังไม่อยากขึ้น danger ขึ้นบวก6อ่ะแบบ stat มันยังไม่สวยพออ่ะก็ลดอีก2ทีหรือทีเดียวก็ได้ <coughs> แล้วแต่ใจคือมันไม่มีสูตรตายตัวเลยเว้ยทุกคนมันอยู่ที่ว่ามึงกล้าลดกี่รอบแค่นั้นเลย มันไม่จำเป็นเลยว่ามึงต้องลด2ทีเป็นมาตรฐานอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าใจมึงอะกล้าลดกี่รอบกลัวมันแตกไหมถ้าไม่กลัวมึงก็ลดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตีกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ลดเรื่อยๆแล้วก็ตีกลับขึ้นมาใหม่แล้วคุณพอใจพอคุณพอใจ stat ปุ๊บสมมติมันอ30แล้วใช่ปะเอ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยบวก4อ30แม่งสุดๆแล้วไอ้เหี้ยไม่กล้าลดอีกอะคุณก็ใช้ใบ danger นะครับ ตีขึ้น6 ปึ๊บมันจะบวกขึ้นมาอีก10นะครับผมโอกาสติด 30% นะ โอกาสลดเนี่ย20%ถ้าลดผมจะบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณตี danger บวก4ไปบวก6อะถ้ามันลดอะ ถามว่ามันกำไรไหมมันกำไรสำหรับคนที่มีตังค์เยอะเว้ย สำหรับคนที่ทุนน้อยอะงบน้อยจริงๆอะเป็นไปได้อย่าลดเลยดีกว่าให้มันติดไปเลยดีกว่าแต่ถ้ามันลดสำหรับถ้ามันลดนะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะบวก all attack เพิ่มขึ้นมาอีก1หรือ2นี่แหละถ้าคุณกลับมาบวก6ใหม่นะมันจะมากกว่าเดิม1หรือ2นี่แหละผมจำไม่ได้นะก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่ว่าติดดีกว่าจะได้ไม่ต้องหลายทีก็คือพอคุณบวก4ก็ใช้ danger ขึ้นบวก6ไปเลยนะครับก็จะเป็น all attack ถ้าคุณไม่ลดเลยถ้าคุณไม่ตีลดเลยเนี่ยมันจะเป็น all attack 26หรือเอ้ยหรือว่า16วะน่าจะ16นะครับผมแต่ถ้าคุณตีลดเนี่ยมันก็แล้วแต่แล้วว่าคุณลดไปกี่ทีนะผมบอกไม่ได้นะว่ามันจะ all attack เท่าไหร่ มันแล้วแต่คุณเลยว่าคุณลดตีลดไปกี่ทีนะตามนั้นเลยครับผมหรือไม่ก็ดูตามตารางที่ผมขึ้นมาให้ได้เลยนะครับเผื่อว่าใครสงสัยว่าพอขึ้นบวกนี้แล้วต้องใช้ใบอะไรใบนี้บวกเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ โอเคครับก็คลิปก็มีแค่นี้แหละทุกคนก็ นานๆทีมีสาระนะผมก็รู้ไม่ได้เยอะหรอกครับทุกคนผมก็ถามพวกพี่ๆเอาในกิลอะไรเอานะครับผมก็อยากไปแบ่งปันทุกคนนะก็ตามนี้เลยครับใครสงสัยอะไรก็ถามคอมเมนต์ได้นะเจอกัน